สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ทั้งเต้าหู้ทอดแล้วก็น้ำจิ้ม แถมทำง่ายอีกต่างหาก ก่อนอื่นต้องขอ present เครื่องบีบเต้าหู้ก่อนนะคะ ทุกคนเราสั่งซื้อมาแล้วนะคะ เครื่องบีบเต้าหู้นะคะ เพราะว่าการจะทำเมนูให้ทอดเต้าหู้ให้เหมือนเนื้อไก่เนี่ยเราต้องบีบน้ำออกจากเต้าหู้ให้ได้เยอะๆนะคะ คือต้องหาวัตถุหนักๆมาทับให้เต้าหู้แบนค่ะ แล้วเครื่องนี้ก็อำนวยความสะดวกมากๆเลยนะคะ นำเต้าหู้มาที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเต้าหู้เฟิร์มนะคะ หรือว่าเต้าหู้แข็งเทน้ำออกนะคะ และเราก็นำมาใส่กล่องที่จะบีบเต้าหู้นะคะ ขนาดของเต้าหู้กับกล่องอาจจะไม่สมดุลกันนะคะ ก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยัดๆเข้าไปถ้ายัดไม่ลงก็ตัดได้นะคะ แล้วเราก็จะล็อกไว้ค่ะทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ สะดวกมากๆเลย อันนี้คือลักษณะของน้ำเขาก็จะหยดออกนะคะ พอเราล็อกเสร็จแล้วก็นำแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกัน จนกว่าน้ำเขาจะออกเป็นที่พอใจนะคะ และวันนี้เราก็แช่ข้ามคืนไปเลยนะคะทุกคน และนี่ก็คือน้ำที่ออกมาจากเต้าหู้นะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มใช้งานกันแล้วนะคะ เราก็จะซับน้ำให้แห้งอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะนำมาแล่ตรงกลางนะคะ แบ่งครึ่งค่ะ ให้ลักษณะแล้วก็ขนาดคล้ายๆเนื้อไก่นะคะทุกคน คือเราจะทำให้เป็นชิ้นเหมือนอกไก่ประมาณนั้นนะ เราก็จะมาหั่นครึ่งค่ะ แล้ววันนี้เราจะใช้เพียงครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ก่อนค่ะ เราก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ให้ลักษณะเป็นขนาดเท่าประมาณชิ้นอกไก่ประมาณนั้น ตกแต่งตัดหัวตัดท้ายนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือซอสปรุงรสที่เราจะใช้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะปรุงรสตามปกติเลยนะคะ ใส่เกลือกระเทียมพริกไทยอะไรประมาณนั้น สำหรับเราเราใส่ซอสปรุงรสลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็มีพริกไทยนะคะ แล้วก็จะมีผงกระเทียมค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกระเทียมสดก็ได้นะคะ แล้วก็มีขิงผงค่ะ ใส่ลงไปเพิ่มรสชาติ ใช้เป็นขิงสดก็ได้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ค่ะทุกคน อันนี้คือแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ หรือว่าข้าวโอ๊ตบดค่ะ เตรียมไว้นะคะ วันนี้จะเป็นสูตรกึ่ง Healthy นะคะทุกคน คือเราไม่ใช้แป้งนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นข้าวโอ๊ตแทน อันนี้ก็คือเกล็ดข้าวโอ๊ตเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือแป้งข้าวโพดนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไป คนๆๆให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นกาวเลยนะคะ วัตถุประสงค์ของเราคือต้องการใช้แทนไข่นะคะทุกคน แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะ เราจะไม่ใส่น้ำร้อนนะคะ เพื่อนๆใช้เป็นแป้งข้าวโพดผงๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสารภาพนะคะ มันไม่ work แล้วก็นำชิ้นเต้าหู้นี่นะคะ มาคลุกกับ เอ่อ ข้าวโอ๊ตบดนะคะ แล้วก็มาคลุกในแป้งข้าวโพดนะคะ คือถามว่ามัน work ไหม มัน work แต่ว่าการทำงานมัน มันเหนียวเหนอะหนะมือจนเกินไปนะคะ พอคลุกแป้งข้าวโพดแล้วก็กลับมาคลุก ข้าวโอ๊ตบดของเรานะคะ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปคลุกแป้งข้าวโพด คล้ายๆเลียนแบบมาจากการคลุกไข่นะคะ ทุกคน แล้วเราไม่ได้ใช้ไข่เนาะ เราก็เลยลองใช้แป้งข้าวโพดเป็นตัวแทน เราก็อยากจะลองดูว่ามันจะ work ไหมประมาณนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคลุกเกล็ดข้าวโพด การ เอ่อ เกล็ดข้าวโอ๊ตนะคะ แต่การคลุกเกล็ดข้าวโอ๊ตเนี่ยขอแนะนำเลยนะคะ มัน work ค่ะ มันคล้ายๆเกล็ดขนมปังเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาทอดในน้ำมัน ใช้ไฟขนาดกลางนะคะทุกคน แต่การทอดนี่ทอดง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่มีติดกระทะเลยนะคะ กลับง่ายมากๆ แต่เพื่อนๆสามารถนำเอาไปเข้าเตาอบหรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเราทำแบบนั้นมันไม่มีน้ำมันคือแบบ healthy สุดๆเลยนะคะ แต่วันนี้ก็อยากจะลอง ลองทอดดูนะคะ แล้วก็อยากจะกินของทอดกรอบๆประมาณนั้น เรียบร้อยแล้วนะคะ คล้ายๆไอติมเหมือนกันเนาะ <laughs> สวยงามมากค่ะ แล้วเราก็จะซับน้ำมันออกนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ ถ้าเสียบไม้เข้าไปเนี่ย ถือกินก็น่าจะสะดวกดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน น่าลองเนาะ แต่ว่าเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆให้ลักษณะเหมือนอกไก่ทอดประมาณนั้นนะคะ หั่นเป็นเฉียงๆนะคะ ชิ้นขนาดพอสวยงามนะคะ สวยงามน่ารับประทานไหมคะทุกคน หอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หอมคล้ายๆปลาทอด เราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ กลิ่นคล้ายๆปลาทอดเลย เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันแล้วนะคะ ตักข้าวสวยมาค่ะ แล้วก็จะมีกะหล่ำปลีหั่นฝอยนะคะ มีทั้งกะหล่ำปลีม่วงแล้วก็กะหล่ำปลีขาวเลยนะคะ แล้วก็โปะชิ้นเต้าหู้ทอดที่เราหั่นไว้ลงไป และเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยนะคะ แต่พอชิมแล้วแบบอร่อยมากๆเลยนะคะ จะมีซอสมะเขือเทศ สอง ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สอง ช้อนโต๊ะ น้ำมันงาประมาณ สี่ห้า หยดนะคะ แล้วก็จะมีปาปริก้านะคะ หรือว่าพริกใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมดูรสชาตินะคะว่าเออเค็มดีหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่เค็มก็ใส่ซอสเพิ่มได้นะคะ แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อย แล้วก็นำมาราดในอาหารของเรานะคะ ราดบนเต้าหู้ทอดแบบนี้นะคะ ราดให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ก่อนเราจะไปชิมเราขอตกแต่งจานใหม่ให้สวยงามก่อนนะคะทุกคน <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรสชาติเต้าหู้นะคะ บอกเลยว่าแบบกรอบและอร่อย รสชาติดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนำไปอบหรือว่านำไปอบหม้อลมร้อนเนี่ยก็จะได้แบบ healthy ให้เต็มร้อยเลยนะคะ ทั้งรสชาติทั้งความ healthy ส่วนน้ำจิ้มนี่ก็ให้เต็มร้อยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นซอสมะเขือเทศนำมาใส่ซอส เอ่อ ถั่วเหลือง รสชาติออกมาดีมากๆไม่น่าเชื่อ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ ซอสอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นไอเดียในการทำอาหารเมนูต่างๆให้เพื่อนๆได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ออกมาเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเราเสมอค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ